ต่อ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสไลม์
อ๋อมาจากไหนอะลูก
เอาซื้อมาจาก เชฮิน
อะไรนะเซเว่น
เชฮิน
โอ้เป็นคนตลกนะเนี่ยมันเป็นยังไง ดูดิมันเป็นยังไงลองเปิดแล้วมันเป็นยังไง
ฮะ มันฟินมากเลย
มันฟินยังไงอธิบายความฟินดิ
มันนิ่ม
แล้วลูกอะไรเนี่ย
ลูกส้ม
ไม่มันคือลูกอะไร
ส้มหยุด
ส้มหยุด
ไม่หยุด
หยุดส้ม
อะ
แล้วมันมีอะไรมันไอ้สไลม์เนี่ยพ่อสงสัยมากเลยมันทำอะไรได้บ้างบอกเพื่อนๆดิ
มันเอาฝุ่นติดได้
ไหน
แล้วก็ทำความสะอาดได้ด้วย
จริงเหรอ
ถ้ามันมีฝุ่นอยู่ตรงนี้
แล้วทำไมมันมีกลิ่นแบบยังไงอะ
กลิ่นหอมหอม
มันกินได้ไหม
ไม่ได้
เอาหล่นแล้วหล่นแล้วหล่นแล้ว
ส้มหล่นแล้ว
ส้มหล่น
มันฟินมากเลยตอนที่จิ้มแบบ
มันยังไงนะเป็นยังไงอธิบายเพื่อนๆฟังดิมันเป็นยังไง
ฟินตอนที่มันเป็น
ไหนดูดิ
มันนุ่ม
มันมีเสียงเหรอ นี่เหรอ แล้วมันทำให้เกิดความฟินอย่างนี้เหรอ อ๋อเหรอ
ทำความสะอาดได้ด้วย
ทำความสะอาดยังไงเอ่ย
ก็ถ้ามันมี ฝุ่นอยู่ตรงนี้
อืม
สมมติว่าอันนี้คืออ่ะเดี๋ยวหนูเอาสติกเกอร์ก่อน สมมติว่าอันนี้เอ้ย มันติดอ่ะ
เจ็บ อ้าวติดโต๊ะยายแล้ว
อ่ะ
อ้าว
นี่นะ
เออ
สมมติว่าอันนี้นะนี่แล้วมันก็สามารถทำความสะอาดมันก็จะติดตรงนี้อ่ะ
ยังไม่เห็นติดเลยเมื่อกี้ เอาติดอย่างเงี้ยหนูเอามาใส่ไม่ใช่เหรอ
ก็ตะกี้มันหล่นไง
เหรอ อ๋อ
ถ้ามันมีฝุ่นมันก็เราก็จะทำอย่างนี้ มันก็จะติด
อ๋อ เหรอ เออ
กลิ่นก็ใช้ได้อยู่
ซื้อมากี่บาท
ไม่รู้
ไหนที่แรกบอกว่าพี่พัดซื้อน้องพัดซื้อ
ก็ใช่ไงพัตเตอร์ซื้อแต่ว่าพัตเตอร์ไม่เล่นหนูก็เลยมาเล่น
จริงเหรอ จริงเหรอไม่ใช่หนูหยิบใส่ตะกร้าแล้วก็บอกว่าน้องซื้อหรือเปล่า
ใช่หนูไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นหนูสาบานได้
เหรอเอาแล้วมันเล่นอะไรได้อีก
ไม่รู้
มันเล่นได้แค่เนี้ย ซื้อมาเพื่อมาเล่นแค่นี้นะ
แต่มันฟินมากเลย
เอามันฟินมาก <laughs> มันฟินมากเลยเอาฟินยังไงบอกอธิบายความฟินใหม่อีกดิ ในความฟินจะฟินแบบไหนอีก
ฟินแบบนี้
อืม
ถ้าเราก่อนเราให้มันไปข้างล่าง
พี่พัดอยากฟินด้วยไหมถามพี่พัดได้พี่พัดมันฟินไหม
พัดฟินได้ไหม เติมมาแล้วเดี๋ยวมันก็จะขาด
พี่พัดมาเร็วมาดูพี่พัดดูพี่พัดเล่นอะไร พัด พัดครับ พัดเอ้ยพัตเตอร์มาดูพี่พัดเล่นอะไรพี่พัดโชว์ความฟินแล้วนะเห็นไหมเนี่ย
อ้าว
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย พี่เพลเราให้น้องเล่นดูดิมันคืออะไร มันฟินขนาดไหนอ่ะแบ่งกันคนละครึ่งมันแบ่งอย่างนั้นได้ด้วยเหรอ
อ้าวไม่ใส่ยานะ
อ๋อ
เราจะทำน้ำ เราจะทำน้ำ
อ่ะโอเค
นี่ ทำน้ำ
น้ำเหรอนี่คือน้ำ
น้ำส้ม
น้ำส้มอ่ะโอเค
น้ำส้วม
น้ำส้วมมีน้ำส้วมจะกิน
น้ำแดง
น้ำแดงกินน้ำแดงจะกินน้ำส้วมจะกินอะไรโอ้น้ำส้วมไม่ต้องกิน
กินน้ำแดงอะไรเพียงส้วม ไม่ต้องกิน ไม่ต้องกิน
โอเคบ๊ายบาย
ไปไปส้ม